สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า ไอเพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้เลิกงาน6 โมงเย็น ตอนนี้มาถึงป่าก็อีกประมาณ 15 นาทีจะ1 ทุ่มนะคะ วันนี้ไอจะทำการ survey นะคะ ดูว่าสภาพป่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะไปดูว่ามีเห็ดมันปูหรือเปล่า 2 ไปดูว่าบลูเบอรี่ของเราดกหรือเปล่านะคะ แต่ป่านี้ก็คือตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวตามไอมาเลยนะคะทุกคน มาเลยค่ะพี่ขุนมา ก่อนอื่นเลยอาจจะเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้รองเท้าแล้วก็ชุดไม่พร้อมเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเลิกงานมาเนาะอุ้ยทุกคนต้องเดินเข้ามาก็เจอไอ้นี่เลยวู้นี่ค่ะบลูเบอรี่ทั้งใหญ่ แล้วก็ดกมาก ทุกคนคืออยากเก็บเลยอ่ะ อุปกรณ์การตักไม่มีนะคะ วันนี้ได้แค่ถุงจ้ะ เก็บไปกินแค่1 กรัมก็พอก่อนนะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ไม่มีคนจับกล้องให้ โอเคถือว่าเป็นการมา survey จ้ะ พรุ่งนี้วันเสาร์คุณย่าถามอยู่ว่าจะลงไปไหม ลงไปหาคุณย่านะคะ แต่พี่ขุนบอกว่า อู้ เราต้องทำความสะอาดนะไอกี้อะไรเงี้ย ก็โอเค เดี๋ยวดูก่อนทุกคน เดี๋ยวเราเก็บไปกินกับโยเกิร์ตก่อน อ้ายเละคามือเลย <laughs> ทุกคนดู ปีนี้สุดยอดเลย เขาบอกว่าปีนี้คือดกมากๆนะคะ ตอนไอเดินทางกลับมานะคะ กลับมาที่สวีเดน ไอเห็นพี่ๆคนไทยนะคะ ค่อนข้างเยอะมากในไฟล์เดียวกัน ไอคิดว่ามีบางส่วนที่เขาจะไปทำงานเก็บบลูเบอรี่นะคะ ตรงนี้คือจุดที่ไอเจอเห็ดผึ้งหวานนะคะ ไอก็เลยอยากจะเข้ามาดูนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือ ตัวนี้เป็น เห็ดขมนะคะทุกคน เห็ดผึ้งขม นี่ก็เห็ด อันนี้เห็ดกินไม่ได้ เนี่ยค่ะ กินไม่ได้ กินไม่ได้ เห็นพี่ฝนบอกว่าฝนไม่ตกเลยนะคะทุกคน ฝนแทบจะไม่ตกเลยนะ อันนี้ก็เห็ดกินไม่ได้ค่ะ สำรวจเนาะทุกคนเนาะ มันไม่น่าจะมีหรอกเห็ดผึ้งหวาน มันไม่ใช่เดือนที่มันจะมา ทุกคนป่าแห้งมากเลย แห้งมากๆ ไม่มีอะไรนะคะ เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อ วันนี้เรามาป่าแบบเราไม่ได้คาดหวังนะคะ ก็คือแบบ จะมาสำรวจดูสภาพป่าเฉยๆนะคะทุกคน พอดีวันนี้อากาศแบบ ร้อนจนถึงประมาณ 25 องศานะคะ เนี่ยไอเดินเข้าป่ายังใส่เสื้อแขนสั้นได้สบายๆเลย <laughs> นะคะ อุ้ยเดี๋ยวดู บลูเบอรี่ตรงนี้ดีกว่า บลูเบอรี่ตรงนี้ไอ มาเก็บประจำทุกปีนะคะว่า ดูว่าปีนี้มันจะ ลูกใหญ่ไหม เดี๋ยวนะคะ เหมือนจะมีรอยคนเก็บหรือเปล่า เหมือนมีรอยคนเก็บแล้วค่ะ มันมีลูกแบบรีบๆ หวาน เดี๋ยวเราจะเข้ามุมนี้ด้วยจ้ะทุกคน มุมที่เราแบบ เคยเจอเห็ด ที่เราเคยเจอเห็ด ส่วนใหญ่เวลาไอเดินเก็บเห็ดไอจะไม่เดินไปทั่วนะไอจะเดินไปจุดที่ไอเคยได้เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะด้วยตอนนี้มันค่ำแล้ว ถึงมันจะยังสว่าง แต่มันก็ค่ำแล้ว เนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่เห็ดพวกนี้มันจะมาก่อน นะคะ มันจะมาก่อนเห็ดที่กินได้ เสียดายเนาะ เสียดายที่ ฝนมันตกน้อย แต่เดี๋ยวสักพักฝนตกมา เก็บไม่ทันน่ะเอาง่ายๆเลย เวลามันเกิดเนาะทุกคนเนาะ ไปดูคลิปเก่าๆเวลามันเกิด <laughs> ตุปุติปิ ใช่ไหมทุกคน เปิดตรงไหนก็เจอ <laughs> นุ่นพระเอกไอยืนอยู่ตรงนู้น ฮัลโหล
Hallå?
<laughs> Det är bara blåbär hittat
Ja.
vi. Men jag ska kolla på kantarell här. โอ้ยพี่ขุนหาวนอน Yes but เนี่ยปกติอาจจะเจอ เห็ดมันปูตรงร่องน้ำนี้นะคะ เห็นไหม แห้งไปหมดเลยทุกคน ไม่มีอ่ะโอเคเดินไปอีกหนึ่งเวิร์ก Vi går in bara en plasthin.
Mm.
Den som jag brukar hitta kantareller.
Ja.
Går mot dit. De har gjort om här, eller?
Tycker du?
อ๋อ อุ้ยทุกคนเจอแล้ว พี่ขุนเจอนี่พี่ขุนมาใกล้ เขาไม่แน่นะ เฮ้ย <laughs> เหมือนเจอทองอะ Titta älskling
Ja.
<laughs>
Fint.
อ๋อ แสดงว่าป่า Det betyder att det som jag brukar plocka så mycket.
Mm.
ทุกคนสวยมาก นี่ก็สวยสำหรับไอแล้วนะ <laughs> พี่ขุน ไอดีใจจังเลยนี่โอเคอุ้ยพี่ขุนมา คมแฮะ
Ja.
ไอเหยียบหรือเปล่าตัวนี้
Titta där.
อ๋อ
Är de torra?
Nej, de är ganska bra faktiskt. เดี๋ยวไอเอาไว้นี่ก่อน ฮะ มันใช่ไหม
Mm.
Och här, jag såg någonstans. Här. Oj, det är någon som trampar på den. Inte jag. ไม่เป็นไร อุ้ย ด้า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  Ser du?
Ja.
เก็บอยู่ในกอ เราไม่เอาหมดนะคะ ไหนแห้งๆเราก็ไม่เอานี่ โอเค โอเค อันนี้เป็นเห็ดดินจ้ะ เห็ดดินที่ไอชอบมาก ตัวนี้อร่อยนะคะทุกคน เห็ดบ้านเฮา เขาเอิ้นเห็ดหนาแหล่บ่ทุกคนนี่นะ เนี่ยจ้ะ อันนี้แซ่บที่สุดเลยสำหรับไอนะ โอเค มีอีกบ่ Inte du nej, du är lång. Ser du? ทุกคนมาเจอเห็ดอีกแล้ว มันก็อยู่ตรงหญ้าน่ะ ดอกสวยมากเลย โอ้ยพี่ขุน Jag vill gå. Jag vill åka till Värmland och plocka
Ja.
på vägen där, ser du, när vi parkerar bilen. ไออยากไปบ้านพักร้อนปู่แล้วทุกคน บ้านป่าน่ะ โอเค เนี่ยดูสิไอก็ได้ เอาไปผัดได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ เข้ามาดูนี่ไงพี่ขุน เนี่ย พี่ขุน พี่ขุน ฮะ นี่ไง นี่ไง เนี่ยค่ะ สวยอยู่นะ อุ้ย นี่ โอเค jag ska bara kolla lite. อีกที่หนึ่งครับ พี่ขุนเห็นไหมครับ นี่ก็สวยอยู่นะพี่ขุน เนี่ยค่ะ สวยอยู่นะทุกคน ตรงจุดนี้ปกติจะเยอะ แต่ว่าอันนี้เราเห็นไม่เยอะแสดงว่ามีคนมาเก็บแล้วแหละ เพราะมันอยู่ติดทางเลยจ้ะ นี่ โอ้ล้ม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 อุ้ยนี่ไง นี่ไงพี่ขุน นี่ไง นี่ไง พี่ขุนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว้าว
Vad är det för sort?
คันเตอร์เรน
Så.
สวย ดอกขนาดนี้ เอาไปแกงใส่ยะนางเนาะ นี่ โอเค อุ้ยนั่นไง เห็นอีกแล้ว พี่ขุนนั่นไง นี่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 พี่ขุนเห็นไหม <laughs> พี่ขุนบอกว่าฉันไม่ได้เอาแว่นมา พี่ขุนมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ นี่มันเรียกจะหา เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเวิ้งนี้นะคะ แล้วก็ลงไปอีกเวิ้งนู้น เวิ้งนี้แล้วก็เวิ้งนู้น แล้วก็จะกลับเพราะว่าพี่ขุนบอกว่านางหิวข้าวแล้ว ไอ้ก็บอกไอ้ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันเพราะเพิ่งเลิกงาน ไปค่ะทุกคน เผื่อว่าถ้าได้ไปหาย่าพรุ่งนี้ก็จะเอาไปฝากย่า <laughs> โอเค let's go พี่ขุน โอ้ยทุกคนจะปีนขึ้นมาตรงนี้เจอเยอะมากเลย พี่ขุนถือมีดให้หน่อยค่ะ พี่ขุนมีด โอเค เสียงกระเป๋าไอเด้อออดแอดแอดนี่นะทุกคนจ๋ากระเป๋าคู่ชีพของไอ กระเป๋าคู่ชีพกระเป๋าหมาน เนี่ย Kan du bära min ryggsäcken? Det låter att.
Mm.
โอ้ โอ้ย คิดถึงป่าพี่ฝน ถ้ามันมีเยอะทางป่าบ้านไอเนาะ ป่าบ้านพี่ฝนจะขนาดไหน เนี่ยมันอยู่ข้างใต้เนี่ย คนดูสิ ว้ายทุกคน <laughs> พี่ขุนให้พี่ขุนตัดขา โอเค พนักงานตัดขานะคะ ไฮไฮ
Filmar du mig nu? Jag vill inte stå här.
<laughs> อ๋อ พี่ขุนบอกว่า ฉันกลัวเห็บ ฉันจะไม่ยืนอยู่ตรงป่าเยอะมาก <laughs> นางกลัว ทุกคนดูอันนี้มันเหี่ยว มันขึ้นลา อุ๊ย นั่นแหม นั่นแหม พี่น้อง พี่น้องแมว พี่น้องแมว เอาปิยรักษ์กระหมานนำเข่าอยู่เด้เดี๋ยวบัดเนี่ย พูดนะ ขาเพื่อนนะ โอเค ป๊าด อวบๆทุกคนดู แป๊บเดียวนะเราเจอ ให้พี่คุณตัด มือตัดของเรา What? Darling? ถ้าหิวข้าวก็ต้องทำงานไวๆนะ โอเคเดินต่อให้พี่ขุนทำตรงนี้ ปีนี้หลุมนี้แห้งจ้ะ อุ๊ย มันแห้งไปหมดแต่มันก็ยังมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้ ทุกคนเห็ดมันแบบ มันไม่มีคนมาเห็นมันไง มันก็แบบ มันแห้งอะจ้ะ เนี่ย เห็ดมันแห้ง นะ โอ้ย นี่ ชวบ โอ้ย ข้างในนั้นก็มีอีก นะ พี่คุณ เดี๋ยวว่าฮะ เดี๋ยวนะฮะ Det är jättemycket här. Det är ingen fara, man kan komma in. Det är ingen อันผู้หนึ่งผู้น้องก็ย่านเห็บเบิกบกล้าเข้ามา ไอ้ก็บอกว่ามันเป็นหยังเข้ามาเลย ตัวนี้แห้งจักหน่อย จ้ะ เห็ดเกิดแบบว่าบ่มีผู้ใดเก็บจ้ะทุกคนจนแห้งหมดจ้ะ นี่นะ
Hur tidigt plockade du förra året?
โอ้ jag plockar sista vecka i juli juni
Oj, oj, oj.
ไอเก็บโดยปกติอาจจะเก็บอาทิตย์สุดท้ายของเดือน มิถุนา แต่นี้คือมันไม่มีใครมาเก็บมันก็แห้งเนาะฝ่ายกลับบ้าน ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ตะวันยังอยู่ตรงนู้นทุกคน นู่น พี่ขุนรออยู่ข้างนอก ไม่อยากเดินเข้ามา ไอจะลงไปดูข้างล่างว่า มีคนมาเก็บหรือยัง ปกติตรงนี้จะเยอะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ แต่ไม่น่าจะทันเพราะว่าไอมาช้า อึ๊บ งานมันหมดแล้วจริงๆจ้ะ นี่น่ะ ปกติตรงนี้คือเยอะมาก เนี่ยค่ะทุกคนถ้าทุกคนจำได้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันมีรอยคนเก็บแล้วจ้ะ นี่ เขาเก็บไปหมดแล้ว มีคนเก็บไปหมดแล้วจ้ะ ไม่เป็นไร ถือว่าแบ่งกันกินเนาะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปเก็บป่าใหม่แล้วกันนี้มันหมดแล้ว เขาเก็บไปหมดแล้ว ทางนู้นก็ไม่มีแล้วจ้ะ โอเค ไม่มีก็ไป ว้าว พอได้เล็ม นี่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  อึ๊ส คานเขา นี่ไง เขาหาไม่เจอ หรือเปล่า โอ้ทุกคน ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย ยากมากเลย ไอ้ไม่รู้จะเอายังไงเนี่ย มันแน่นๆยังไงไม่รู้จะมันอยู่ยังไงของมันเนี่ย ยากยากตรงนี้ยาก โอ้ย โอเค ได้แค่นี้แหละ แปลกปีนี้ตรงนี้ไม่มีเลยหรือว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว เจอดอกเดียว นั่นไง นั่นไง เห็นไหมน่ะ นี่นี่นี่ ปกติตรงนี้นี่ดอกแบบดอกใหญ่ๆ Kanske inte finns. Inte finns. สายตาไอมองจากข้างทางเห็นอีกหนึ่งดอก สวยๆ นี่ ไม่มีอีกเหรอ มีดอกเดียวโดดๆเนี่ยนะ <laughs> ทุกคน เฮ้ย พอมันได้เห็นแล้วเนาะ ไป ทุกคนกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน กลับบ้านกันหรือเปล่า ขอแอบแอบหน่อยนะ ไม่มี ผลงานวันนี้ทุกคน ได้ถาดน้อยๆเนี่ยค่ะ เต็ม ความขาอวบทุกคนดู ขาเห็ด อวบมาก น้ำหม่ำ ผัดกะเพราเนาะทุกคนเนาะโอ้ โอ้ย